งานเนี่ย เป็นงานลักษณะแนวเรื่องราวนะครับก็คือจะพาเพื่อนๆ เดินตามเรื่องราวนะครับของคุณบีนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับเพื่อดูว่าเขากำลังจะสื่ออะไรในเนื้อเรื่องนะครับโดยองค์ประกอบหลักของทุกเมืองเนี่ยเพื่อนๆ สังเกตไหมว่า เขาทำเป็นเรื่องราวที่แบ่งจาก ทางท่าเรือบริเวณทางซ้ายเนาะนะครับเป็นตัวโฮลี่เบอรี่นะครับแล้วก็ด้านบนเนี่ยนะครับเป็นสถานพยาบาล โดยเชื่อมสะพานออกมานะครับแล้วก็มีน้ำผ่ากลางสะพาน น่าสนใจไหมนะครับแต่ทางเข้าเขาอะนะครับเขาเลือกที่จะเข้าได้2รูปแบบนะครับรูปแบบแรกคือทางน้ำว่ะ เรือ นะครับมาเป็นเรือเลยเพื่อนๆนะครับ จากนั้นก็ไหลเชื่อมเข้ามาขึ้นมาเทียบท่านะครับที่บริเวณตรงนี้นะครับมีเรือเล็กๆนะครับแต่ว่าเอาแอบเอาน้องมากั้นนี่ก็แอบงงๆนิดนึงแต่อยู่ได้นะครับ2นะครับ1นะยังไม่จบ มาขึ้นเรือที่ตัว ของเล่นของเพียววานิลาเนาะ ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ2นะครับคือสามารถเชื่อมพื้นที่ได้ตัวได้กับตัว ทางเดินปกตินะครับที่วิ่งมาวิ่งผ่านพื้นที่บริเวณแลนด์มาร์คของทั้งสองอันนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว น้ำพุหมีนะครับสิงโตเนาะหรือว่าตัวน้ำพุ Kingdom Pass ก็ตามนะครับ แล้วก็ ข้ามสะพานนะครับบริเวณตรงนี้สองฝั่งนะครับที่มาเจอกับของเล่นราสเบอร์รี่นะครับแล้วก็ของเล่นตัวโฮลี่เบอร์รี่ที่ลอดถ้าเกิดเข้าบริเวณราสเบอร์รี่นะเพื่อนๆจะลอดซุ้มเข้ามานะครับเจอบริเวณสวนเล็กๆหน้า แลนด์มาร์คโฮลี่เบอร์รี่นะครับเช่นกันถ้าเกิดเข้ามาบริเวณสะพานนี้นะครับก็จะเจอของเล่นราสเบอร์รี่พอลอดซุ้มเข้ามาปุ๊บก็จะเจอตัวสวนแล้วก็ สามารถเข้าตัวแลนด์มาร์คโฮลี่เบอร์รี่ได้เนี่ย ผมจะบอกว่าวิธีการจัดของเขาเนี่ยเป็นวิธีการจัดที่เหมือนมีการวางเนื้อเรื่องมาไว้ประมาณนึงแล้วนะครับมันอาจจะเป็นเนื้อเรื่องที่ไม่ได้ละเอียดยิบอะไรมากมายแต่มันย่อยง่ายมากเมืองนี้เป็นงานที่ค่อนข้างย่อยง่ายมากผมสามารถมองได้ครึ่งตาเดียว อีกตาหนึ่งคือ ปิดไว้ด้วยนะครับแค่ครึ่งตานะครับก็สามารถรู้ได้เลยว่าเขาพยายามจะสื่ออะไรเพราะว่าเนื้อเรื่องมันย่อยง่ายเนาะ จากนั้นบริเวณนี้สามารถมองสามารถมีพื้นที่เหมือนแบบชมวิวเล็กๆออกมาแบบโรแมนติกนะครับเป็นมุมแบบโรแมนติกน่าสนใจนะ มุมอย่างเงี้ยน่าสนใจมากเลย เนาะแล้วก็บริเวณฝั่งนี้ล่ะนะครับหลังจากข้ามสะพานมาแล้วนะครับก็เจออาคารนมกับโซนบ้านคุกกี้ที่มีบริเวณพื้นที่นะครับของหน้าสถานพยาบาลในบริเวณนี้ เอาต้นวิสเตเรียมาเล่นแล้วก็เอาตัวอาคารนมมาเล่น2จุดเนาะแล้วก็มีตัว หยดน้ำค้างกล้วยไม้แล้วก็มีตัวสถานพยาบาลที่เป็นประธานในพื้นที่นะครับ แล้วจากนั้นเขาก็ยังไม่ทิ้งกลิ่นของความเป็น บ่อนมสถานพยาบาลออกมาข้างนอกนิดนึงเพื่อเป็นการบอกว่าเฮ้ยพื้นที่ตรงเนี้ยยังเป็น area ของเราอยู่นะเป็น feel ประมาณนี้นะครับเนาะ จากนั้นบริเวณด้านนี้สังเกตไหมฝั่งนู้นเขาปล่อยกลิ่นมาให้เป็นสถานพยาบาลฝั่งนี้ก็เช่นกันครับเขาปล่อยความเป็นสตรอเบอรี่เนี่ยออกมาบริเวณด้านหน้านิดนึงนะครับที่เชื่อมโยงเข้ากับบอลลูนด้วยนะครับแล้วก็เล่นตัวพ็อปใหม่นะครับที่เป็นพ็อปโซนิกกรีนฮิลนะครับร่วมกับอาคารที่เป็นสตรอเบอรี่ที่มีสีชมพูม่วงอะไรเงี้ยได้ก็แอบมีความสนุกเข้าไปในพื้นที่ได้เลยเนาะก็ทำออกมาค่อนข้างดี ทำออกมาค่อนข้างดี ทางลงท่าเรือนิดนึงไม่ต้องเล่นใหญ่สำหรับบางคนเห็นงานเพื่อนๆเฮ้ยทางลงเรือดูเล่นใหญ่จำเป็นจะต้องเล่นใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอรู้สึกว่าจัดยากจังเลือกเล่นเล็กๆก็ได้ไม่จำเป็นต้องเล่นใหญ่ขนาดนั้นเนาะเอาเล็กๆประมาณนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับ จากนั้นเนาะนะครับก็ พื้นที่ในโซนต่อไปมันก็จะเป็น Tropical Soda แล้วซึ่งก่อนที่จะเข้า Tropical Soda เนาะก็จะมีตัวความเป็นกลิ่นของ Strawberry มาจนสุดตรงนี้เลยนะครับแล้วก็เช่นกันก่อนที่จะเข้า Tropical Soda ของโซนเนี้ยก็จะมีการเปิดกิ่งของตัวอาคารที่มีสี Earth Tone แล้วนะครับซึ่งการที่เข้ามา Tropical Soda ของทั้งสองทางนี้นะครับ ก็เข้ามาได้2ฝั่งและเริ่มมาเป็นโซน Tropical Soda ที่นำตัว ประธานนะครับที่เป็นตัวภูเขามาเล่นและจัดบรรยากาศในโซน Tropical Soda ที่มีสี น้ำตาลและเล่นกับความเป็นบาร์ ในพื้นที่ค่อนข้างเยอะนะครับ องค์ประกอบในโซนเนี้ยมันก็เลยมีความเป็น Tropical Soda ที่มีบาร์เป็นหลักซะส่วนใหญ่นะครับมาดูการเชื่อมโยงพื้นที่ของเขาหน่อยนะครับ หลังจากที่เดินเข้ามาแล้วเนาะสังเกตไหมวิธีการเล่นของคนที่เล่นพื้นที่โดยลักษณะของความเป็นเรื่องราวเป็นเนื้อเรื่องในพื้นที่เนี่ยเขาจะดู ตกแต่งพื้นที่ได้สนุกค่อนข้างสูงนะครับดูยังไงพื้นที่ไหนเมืองไหนสนุกไม่สนุกคุณดูสิ เกาะบริเวณนี้นะครับตั้งใจวางพื้นที่ไว้1บล็อกเพื่อที่จะเชื่อมน้ำเข้าสองฝั่งเนี่ยถามว่าใครทำก่อน ถ้าไม่ใช่สายเรื่องราวไม่มีใครทำอะไรอย่างนี้แน่นอน 1,000,000%นะครับเช่นกันนะครับ บล็อกน้ำที่เขาถ่ายความรู้สึกจากบริเวณจากหน้าปราสาทมาเนี่ยเขาก็ทำอิงเหมือนเป็นตลาดน้ำตลาด ท่าเรือบริเวณนี้มีท่าเรือเลยเพื่อสังเกตดูทุกจุดแทบจะมีท่าเรือแล้วก็มีเรือหมดเลยสังเกตไหมครับ เขาพาเราเดินเรื่องผ่านแม่น้ำผ่านลำน้ำแล้วก็ ทำให้เกิดท่าเรือเล็กๆร้านขายของเล็กๆหรือว่าระเบียงที่เกิดจาก อาคารลาเต้นี้ด้วยก็ตามเนาะ อย่างนี้พอจะเรียกว่าเล่นสนุกได้ไหมนะครับ มันต่างจากผมละกันที่ทำแนวเนื้อเรื่องไม่ค่อยจัดเต็มเท่านี้เอาง่ายๆนะครับจากนั้นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับคนที่ อยากจะลองนำไปต่อยอดนะก็คือ การจัดบล็อกขนาด 2x2 พิกเซลในขนาดพื้นที่เป็น 4x4 พิกเซลซึ่งคุกกี้สามารถเดินได้อยู่นะสังเกตไหมเขาจัดบล็อกในขนาดนี้มันทำให้คุกกี้สามารถเดินได้เพื่อนๆคุณเอาเรื่องอย่างเงี้ยไปต่อยอดนะครับแล้วก็สามารถทำได้ดีด้วยสำหรับใครที่จะจัดหน้าร้าน แล้วเลือกที่จะจัดตัวพ็อปเล็กๆน้อยๆที่หน้าร้านนะ ทำได้นะ คุกกี้สามารถเดินได้นะเพื่อนๆตรงนี้มีอาคารลาเต้นิดนึงนะครับที่สามารถเดินเข้ามาได้จัดองค์ประกอบได้แบบน่าสนใจนะครับน่าสนใจมาก แล้วก็บริเวณโซนนี้มีของเล่นลายแรกมีตัวอาคารที่เป็นขนมปังอาคารบ้านนกนะครับอาคารบ้านคุกกี้ที่ใช้ skin ชาเขียวเป็นหลักนะครับแล้วก็เชื่อมนะครับมาถึงโซนบาร์ที่เป็นคาเฟ่เนาะ โดยฝั่งนี้นะครับจะเอาตัว Kingdom Part ขวดโหลมาเปิดความรู้สึกนะครับก่อนที่จะเข้าบาร์แล้วก็ฝั่งนี้นะครับก็สามารถเดินเข้าบาร์ได้เลยโดยการเอาตัวของเล่นอัลมอนด์มาเนาะแล้วหลังจากนั้นก็เดินเข้าบาร์ไปปุ๊บนะครับมาเจอของเล่น sparkling ที่จัดร่วมกับบาร์ อาคารเบียร์เนาะแล้วก็เดินตามน้องชูครีมเข้าไปนะครับสังเกตสีพื้นไหม สีพื้นเขาจะสื่ออะไรครับ สีพื้นเขาจะสื่อว่าในโซนต่อไปเนี่ยอาคารที่เขาจะนำเสนอเนี่ยจะเป็นอาคารที่เป็นประเภทผีสิงแล้วนะอ่ะลองมาดู ถ้าไม่ใช่นี่หาเลยนะครับเขาเอาตัวลักษณะของบ้านไม้มาเปิดกลิ่นก่อนเอาโรงงานไม้มาเปิดกลิ่นก่อนแล้วหลังจากนั้นก็เข้าไปบริเวณพื้นที่ผีสิงอย่างที่ผมบอกจริงๆนะครับสีพื้นเป็นตัวที่คอยบ่งบอกใน เจตนาที่เราอยากจะสื่อในเนื้อหาถัดไปได้ค่อนข้างดีและเหมาะมากสำหรับคนที่จะพยายามทำให้ความกลมกลืนความเชื่อมโยงไปในแต่พื้นที่ดู smooth คุณบีทำออกมาได้ค่อนข้างดีมากนะครับถ้าเล่าตามเรื่องที่ผมเล่าทีละเล็กทีละน้อยเนี่ยผมก็ไม่ได้ทำการบ้านมาก่อนซะดีซะทีเดียวนะแต่ผมตามกลิ่นที่คุณบอกมาเรื่อยๆไงมันก็จะมาเจอโซนต่อไปเจอโซนต่อไปเจอโซนต่อไปเรื่อยๆนะครับน่าสนใจ ตรงนี้นะครับก็มาเป็นของเล่นของตัวสี่สหายนะครับแล้วก็เข้ามาที่สวนสนุกได้เลยทั้งสองฝั่งแบบนี้นะครับสวนสนุกเขาเป็นยังไงเพื่อนๆสวนสนุกนะครับเขาจัดเป็นตัว snow ที่อยู่ในสวนสนุกเลยนะครับโดยเล่น snow จัดองค์ประกอบแบบกระชับมากนะครับต้องบอกเลยว่ากระชับมากนะครับแต่กำลังดีมันสามารถอยู่ได้ในตัวมันเองถ้าจะมองเป็นเรื่องของ ความเป็นระเบียบนะครับก็น่าสนใจนะครับ แล้วก็ตัวโซน snow ในด้านล่างนะครับที่จัดเป็น snow นะครับที่ต่อเนื่องจากสวนสนุกในบริเวณนี้เนาะเข้ามาสู่โซน snow ที่เล่นตัว แลนด์มาร์คถ้วยไอติมที่เชื่อมโยงกับสวนสนุกแล้วก็มาอยู่ในโซนตัว snow เองได้ด้วยนะครับก็คือเอาง่ายๆมันก็เลยกลมกลืนไง snow กับสวนสนุกมันก็เลยกลายเป็น snow ที่รวมกับสวนสนุกได้ แม่น้ำสี่สหายขอไปครับเมื่อกี้ผมพูดผิดเหรอนะครับ ของเล่นนะครับที่เหล่าสี่สหายนั้นอยู่เนาะ หลังจากนั้นนะครับก็แอบเข้ามาในโซนใหม่นิดนึงนะครับ <coughs> เดินข้ามสะพานต๊อกมา ด้วยความที่เป็นสวนสนุกเนาะเอาอาคารต๊อกมาเล่นกับความเป็นขนมหวานสวนสนุก snow เนี่ยก็น่าสนใจแล้วจากนั้นก็เข้ามาเป็นโซนน้องต๊อกนะครับแต่อันนี้นิดนึงนะครับนิดนึง ถ้าบริเวณเนี้ยเปิดความรู้สึกด้วยศาลาที่มี snow เนี่ยจะฉ่ำกว่านี้ถูกไหม พูดถูกไหมเพราะว่ามันติดโซน snow เนาะแล้วโซนน้องต๊อกค่อยไปเล่นท้ายๆแบบ อ๋อเขามาใช้ตรงนี้ ได้เหมือนอารมณ์แบ่งเป็นสองฝั่งผมดูไม่ละเอียดนะขออภัยด้วยนะครับตรงนี้นะครับเป็น snow ไม่แต่อันจริงตรงนี้ก็ควรจะเป็น snow เปิดมาเป็นศาลาสักอีกหนึ่งอันอีกอ่ะจะโอเคแล้วตรงนี้ค่อยเป็นโซนน้องต๊อกอะไรเงี้ยเนาะก็จะทำให้โซนเนี้ยดูแบบ น่าสนใจน่าสนใจมากแล้วอีกอย่างคือการจัดตัวน้องต๊อกเนี่ยจัดแบบแยกเลยอ่ะทำให้น้องดูเป็นเอกเทศดีนะครับแล้วก็ตัวสีของโคมเนี่ยสวยดีเนาะ ตัวศาลาที่จัดมาในโซนอย่างเงี้ยผมว่ากำลังดีสำหรับเพื่อนๆที่จัดพื้นที่แบบ พื้นที่เล็กๆอ่ะนะครับแล้วเราอยากได้อ่ะเอาความเป็นบรรยากาศแบบนี้ไปใช้ในพื้นที่ดูผมว่าน่าสนใจแล้วก็หาง่ายด้วยนะไอตัวดงพยอนเนี่ยหาง่ายไหมเพื่อนหาง่ายนะครับผมว่า เนาะ โซนสุดท้ายที่เรายังไม่ได้พูดนะครับก็คือโซนผีสิงกับโซนตัวนี้นะครับเขานำมาจัดนะครับบริเวณ ใกล้ๆกับตัวศาลพยาบาลเพียวนิลา สังเกตไหมสีมันคล้ายๆกัน เนาะก็ใช้ตัวพุ่มนะครับเบอร์รี่สีม่วงซึ่งสีมีลักษณะเข้ากับตัว สถานตัว พื้นนะครับอวกาศกับปราสาทผีสิงแล้วก็ตัวหอดูดาวดีเนาะทรงพยอนนะครับ เมืองของคุณบีเป็นยังไงนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นอีกเมืองหนึ่งที่ ทำเมืองออกมาเป็นเรื่องราว จะบอกก่อนว่าดูเมืองของเพื่อนๆที่เป็นเรื่องราวจะค่อนข้างดูเป็นลำดับขั้นตอนพอสมควรจะต้องใช้พลังงานในการดูสวยสูงพอสมควรประมาณนึงนะครับแล้วเวลาอาจจะพูดผิดเล็กๆน้อยๆขออภัยด้วยเพราะว่า อินนะครับเพราะว่าคนทำเขา จัดเต็มไงเพื่อนก็เป็นอีกเมืองนึงนะครับที่ จัดแนวเรื่องราวที่ย่อยไม่ยากแล้วก็ทำออกมาได้ค่อนข้างดีทีเดียวเนาะขอบคุณคุณบีอีกรอบครับผมนะครับ